น้องเบียร์วิภานันท์ออกมาเปิดเผยความรู้สึก เสียใจไหมที่ไม่ได้ยืนบนเวทีเหมือนเดิม ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะของทางน้องเบียร์วิภานันท์เอามาเว้าสู่พี่เอามาสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้ว ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะน้องเบียร์ก็ได้ออกมาเว้าแต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง เปิดเผยความรู้สึกนะครับผมเนาะเสียใจหรือไม่ที่ไม่ได้ยืนบนเวทีเหมือนเดิม ซึ่งเป็นคำถามนะครับผมเนาะที่หลายๆคนอาจจะสงสัยอ่าหลายๆหลายๆคนอาจจะไปคอมเมนต์นะครับผมเนาะน้องเบียร์รู้สึกยังไงอ่าหรือหลายคนรู้สึกเป็นห่วงน้องเบียร์นะครับผมเนาะก็เลยสอบถามกันเข้าไป ซึ่งน้องเบียร์ก็ได้ออกมาอัดคลิปพี่น้องอ่าพูดถึงความรู้สึกเนาะครับผมเนาะอ่าว่าเสียใจหรือเปล่าที่บ่ได้ยืนบนเวที ซึ่งบ่าวอีสานกะนำคลิปนั้นมาให้พี่น้องได้ฟังกัน เดี๋ยวจังกลับมาคุยกันพี่น้อง
ให้กำลังใจหนูมาตลอดนะคะผู้ลางคนอาจจะอยากแบบหนูเสียโอกาสหรือเปล่าอย่าพักนานนะอย่างประมาณนี้ เอาจริงๆตัวตัวหนูเองหนูไม่เสียใจนะที่หนูไม่ได้ยืนบนเวทีหรือว่าหนูไม่ได้แบบร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยนะ ถือว่าเป็นการพักไปในตัวนะคะ แต่ถ้าบ่ได้ที่หนูพักไปเลยล่ะแบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเลยนั่นล่ะหนูจะหนูจะเครียดจักหน่อยเพราะว่าเราเคยเฮ็ดนะคะเราเคยเฮ็ดเคยถ่ายแล้วก็เคยเว้าเคยเอ่ออ่านเมนต์ FC หยังซี้นะคะพอมื้อหนึ่งเราหายเราหายไปเราอาจจะแบบจะเสียดายมากๆนะคะ เสียโอกาสไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เราได้มีผลงานหรือว่าคลิปให้ FC ได้เบิ่งก็พอแล้วนะคะบางเทื่อพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นก็เป็นห่วงนะคะหนูหนูขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ หนูเข้าใจทุกคนนะ แต่ว่า อย่างที่ว่าพี่น้องเราต้องรอไปก่อนแล้วก็ให้เรื่องมันสงบก่อนนะคะ พี่น้องมันเงียบไปก่อน หลังจากนี้เราก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ทุกคนได้ดูนะคะหนูก็บ่อยาก ตัวหนูเอง หนูก็ไม่อยากทะเยอทะยานอะไรขนาดนั้นนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเขินว่าหยัง การที่เราทะเยอทะยานมากเกินไปบางทีมันก็ไม่ได้มีผลดีกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็นี่แหละพี่น้องถ่ายคลิปไปก่อนนะคะพอได้มีแบบว่าอ่าคลิปให้ FC ได้เบิ่งก็พอแล้วนะคะ มันอาจจะอย่างน้อยไอ้บ้านเราก็ยังได้เฮ็ดงานอยู่ค่ะก็บ่มีหยังนะคะ ก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็พ้อ FC นำหลายๆนะคะ เรานอน <laughs> เจ้าหน้าก็สิโพกแล้วเจ้าหน้าหนูสิโพสเราไว้ป่าอยู่ สิโพสเราไว้นี่ล่ะค่ะเราบ่ตื่น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งพอดีนะคะพี่น้องนะคะ ก็ได้หาโอกาสมาถ่ายคลิปพูดกับทุกคนนะคะ ขอบคุณคำแนะนำแล้วก็คำติชมสำหรับช่องใหม่นะคะ ช่องสเบียนางเอกเกินบาทนะคะพี่น้อง <laughs> สื่อสองมันก็สิคือ คือคนถ่ายจังหน่อยนะคะ พี่น้องบ่เป็นหยังนะคะ หลังจากที่ไปงาน มาสองงานนี่งานที่สาม สำหรับหนูถือว่าหนูได้พักผ่อนมากๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว แล้วก็ได้สังเกตเบิ่ง อ่าหมอลำทางขอนแก่นเนาะค่ะถ้าเจ้าทำนองขอนแก่นก็สิได้ฟังได้ซึมซับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ เพิ่นออกมาเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มันก็มีความแตกต่างกันเยอะอยู่นะคะ กับ การถ่ายคลิป วงเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นคลิปเรียวแล้วก็ คลิป สามนาทีสี่นาทีซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าของหนูจะของหนูจะเป็นคลิปแปดนาทีขึ้นไปสินะคะเพิ่นอาจจะบ่ได้ถ่ายดนอืมแต่ว่าหนูอะถ่ายดนบักคักนะคะ มันอาจจะมีแบบความแตกต่างกัน จั่งซี้นะหนูอะถ่ายเขาเจ้าเนาะหนูถ่ายเพิ่น อืมหนูยอมรับเลยว่าหนูแบบเกรงใจมากๆหนูปกติก็เป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้ว เห็นว่าหนูแบบว่าบ่อัน เขาเอิ้นว่าจั่งใดเห็นหนูเห็นหนูเป็นคนจั่งซี้หนูก็รู้จักเกรงใจคนบักคักอยู่เดะค่ะ เกรงใจถ้าไม่สนิทแบบ มากๆจริงๆก็ก็จะไม่ค่อยอันนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่จั่งซี้นะคะที่ อันนี้ไปนะคะ เกรงใจเกรงใจพี่แดนเซอร์พี่คอนวอยด้วยนะคะเฮาย้านแบบว่าเฮาย่างถ่ายคลิปไปแล้วขวางทางเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะบางเทื่อเพิ่นแบบอาจจะฟ้าวหรือว่าอาจจะเปลี่ยนชุดหรือว่าหยังบางทีบางทีเวลาเราถ่ายคลิปไปแล้วบางทีเราก็ต้อง save save เพิ่นนำ นะคะเราก็ต้อง save เพิ่นนำ มันอาจจะแบบเห็นอันนั้นรูปทรงอันนั้นอันนี้บางทีมันดูโป๊ไปหรือว่าบางทีมันอันนี้ไปอืม นั่นล่ะค่ะพี่น้องมันเขาก็ต้อง save save เพิ่นไว้นำนะคะบ่ว่าสิเป็นพี่คอนวอย แดนเซอร์ศิลปินแล้วก็ทุกๆคนนะคะเราก็ต้องเบิ่งจังหวะเลือกโอกาสนะคะคันเราพู้นล่ะเรื่องนำเพิ่นหรือว่า อั่นรู้จักกันคักแล้วเราค่อยค่อยว่ากันนะคะทุกคนตอนนี้มันก็คือเราใหม่ใหม่มากๆถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ใหม่มากๆมากๆนะคะ อืม เพราะว่าเราอยู่นี่ก็คือ มีแดนเซอร์ที่รู้จักกันอยู่แต่ว่าเราบ่ได้สนิทกับเพิ่นขนาดนั้นนะคะ รู้จักอยู่แต่ก็บ่ได้สนิทสนิทคนที่สนิทอีหลีเขาเจ้าอยู่ระเบียบ <laughs> นะคะอืม ก็ค่อยๆปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ค่อยปรับไปเปลี่ยนใหม่จั่งซี้นะคะ อืม เปลี่ยนอันไหนที่มันไม่ดีก็ทิ้งทิ้งออกไปเลย เราก็ปัดออกไปเลยค่ะ เราก็มานับหนึ่งใหม่ก้าวไปข้างหน้าก้าวใหม่ เราก็ต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็ก้าวอย่างระวังนะคะ เส้นทางข้างหลังก็คือเราย่างผ่านมาแล้ว เราก็สิบ่ย่างกลับไปอีกเดะค่ะ เราสิย่างไปทางหน้านะคะ เพื่อที่จะมันมีผลดีต่อเราเองทั้งนั้นเลยนะคะ การที่ แล้วก็คลิปหนูมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์เนาะทุกคน อันอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เข้าใจณจุดนี้นะคะ ของหนูมันไม่ใช่คอนเทนต์ แล้วเวลาหนูถ่ายคลิปหนูจะไปสัมภาษณ์แบบ เนี่ยต้องมาดูเรานะทำไมถึงมาดูเราหนูจะบ่ถามหนูจะบ่ถามเพิ่นแบบนั้นหนูจะถามแค่ว่าแม่มาแต่ไสน้อค่ะ อันบ้านไกลงานบ่มาจักคนมารถหยังแหน่แล้วก็อ่ากินข้าวมายังค่ะส่ำนี้ค่ะหนูจะถามเพิ่นส่ำนั้นหนูจะบ่ถามละลาบละล้วงมากกว่านี้นะคะ ถ้าเราถามแบบทำไม
นี่คือคลิปบางส่วนบางตอนเนาะครับผมเนาะจากทางช่องของน้องเบียร์นั่นคือสาวเบียร์นางเอกเกินบาทที่น้องเบียร์ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกพี่น้องว่าอ่าเสียใจไหมที่บ่ได้ยืนบนเวทีเหมือนเดิมเนาะครับผมเนาะคือจั่งแต่ก่อนอ่านั่นคือบ่ได้ถึงขึ้นขึ้นทำการแสดงนะพี่น้องในช่วงนี้ น้องเบียร์ก็ว่าในช่วงหนึ่งเนาะครับผมเนาะว่าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนพี่น้องอยู่กับเจ้าของอยู่กับตัวเองเนาะครับผมเนาะอ่าได้ไปนำทางอาจารย์บาสก็ถือว่าไปงานแล้วก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว ตอนนี้น้องเบียร์เนาะครับผมเนาะเห็นในหลายคลิปออกมาก็ออกมาเว้าอยู่พี่น้องว่าแฮปปี้นะครับผมเนาะในการทำคลิปอ่าในการได้ถ่ายคลิปลงช่อง ตอนนี้รู้สึกแฮปปี้มากตอนนี้รู้สึก กระตือรือร้นรู้สึกดีใจเนาะครับผมเนาะมื้อใดบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องนั่นคือจะรู้สึกคันเป็นบ้านเราก็สิเว้าอยู่บ่ได้เนาะครับผมเนาะต้องถ่ายคลิปอ่าอยู่ตลอด เพราะแต่ก่อนหน้านั้นเนาะครับผมเนาะน้องเบียร์ก็อ่าในช่องก็ถ่ายคลิปลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งมาตลอดเนาะครับผมอ่ามาแม้จะมาตั้งช่องใหม่นะครับผมเนาะน้องเบียร์ก็ยังรักและก็ยังขยันในการถ่ายคลิปอยู่นั่นคืออยากทำช่องแล้วก็ให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ติดตามกัน อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับผมเนาะทางน้องเบียร์กับอาจารย์บาสเนาะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้เสมอ และก็ช่องบอยสารเองก็อาจจะพยายามนำความเคลื่อนไหวของทางน้องเบียร์กับอาจารย์บาสมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันมาเว้าสู่พี่น้องฟังกันครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมสามารถคอมเมนต์ กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ่าวอีสานก็ย้ำเตือนอยู่เสมอแหละพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนนะครับผมเนาะและก็ต้องรับผิดชอบอ่าในคำพูดในคอมเมนต์ของเจ้าของนำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เตือนกันด้วยความ หวังดีปรารถนาดีเนาะครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วงพายุเข้าเนาะครับผมเนาะอ่าหลายๆวงก็ งานยกเลิกนะครับผมเนาะล่าสุดก็ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะทางสระบุรี อ่าก็ยกเลิกไป เพราะ พายุเข้าเนาะครับผมเนาะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ หมดซุคนเนาะครับผมเนาะที่กำลัง สู้ชีวิตกันอยู่ ที่กำลังทำงานหาเงินเพื่อ เลี้ยงครอบครัวเพื่ออนาคตของเจ้าของและก็ทางครอบครัวและก็คนข้างหลังอยู่นะครับผมเนาะบ่าวอีสานเป็นกำลังใจให้บ่แตกต่างกันพี่น้องบ่าวอีสานก็คือกันเนาะครับผม เราก็เดินหน้ากันต่อไปอ่า สู้กันต่อไปพี่น้อง <laughs> ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ